พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพัมพะรำพัมพามพัมพามพาม
ก็สวัส ดีน้องๆทุกคนนะฮะ วันนี้ลุงก็จะมา
พาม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 พะรำพาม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 พะรำพัมพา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 มพะรำพัมพามพามพาม
ทำตามสัญญาคือหาจุดแอบ โหมดทะเลทรายให้กับน้องๆอีกเช่นเดิมนะครับ คือครั้งที่แล้วลุงทำคลิปไปคือเฉพาะเรือดำน้ำของลุง โตนะครับผม ก็จุดแอบเยอะมากเลย แล้วลุงก็ ลงไปเล่นเนาะ เราไปหาจุดแอบต่างๆ ลุงได้มาอีกอประมาณ สี่ห้า จุดนี่แหละ ก็คือลงกัน แล้วก็ ทางด้านของจุดรวมพล แล้วก็เป็นทางด้านของแมมมอส ส่วนบางจุดมันก็ไม่มี เขาเรียกไงอะ ไม่มีที่แอบ อย่างเช่น สันเขาอย่างเงี้ยฮะ สันเขาแบบมีแต่ที่จุก จะเป็นที่จุกมากกว่า เยอะมาก ที่จุกมาก ที่จุก ที่จุกเยอะมาก แต่จุดแอบไม่ค่อยมีฮะ บางเมืองก็ไม่มีจุดแอบ เนี่ยที่เนียนๆนะ จุดแอบที่เนียนๆไม่ค่อยมี ถ้าวันนี้เอาเท่าที่ลุงหาได้ก่อนเนาะ
Okay.
มีเท่าไหร่ปะ ไปดูกันเลย
และตรงนี้ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะฮะที่สามารถขึ้นมาได้ แต่เราน้องๆต้องมีปืนสลิงนะฮะ สามารถนี่ส่องเล็งตรงนี้ได้เนาะ จะมาทางไหนก็ยิงได้ดักยิงได้ แต่ต้องมีปืนสลิงนะ
Okay.
นี่ สูงทีเดียวต้องลงกันนะ ต้องหอต้องลงกันนะครับ นี่เห็นไหม สูงมาก สามารถส่อง เล็งได้ทุกทางเลย สามร้อยหกสิบองศาเลย มาทางไหนก็ยิงได้ตรงนี้นี่เวลาลงก็เหมือนเดิมฮะ กดปุ่มยิงรัวๆรัวๆนะนี่ดูนะปึ๊บ เห็นไหม โอ้โห โคตรเท่วิ่งไปเลย เดี๋ยวลุงจะพาไปดูที่แคมป์อีกที่นึงเนาะ มาทางนี้ครับที่เดียวกันลงกันเหมือนกันเนาะ เวลาวิ่งก็ดูคนด้วย ปืนสลิงนี่โกงมากๆเลยนะฮะ ตรงนี้อ่าตรงแท่งกลมๆตรงนี้มีสี่แท่งก็ระวังทางอื่นด้วยเนาะ จานดาวเทียมนั่นเองนะครับ จานดาวเทียมนั่นเองมาวงมาแล้วเร็วๆๆเดี๋ยวคลิปจะไม่เสร็จ วิ่งมาแล้วก็เล็งดีๆฮะเป้าสีขาวเหมือนเดิมนะนี่เห็นไหม ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม เราสามารถดักยิงคนที่อยู่บนหอเหมือนกันได้เห็นไหมตรงนี้ดักยิงตรงนี้ได้ นะดักยิงตรงนี้ก็ได้ หรือไม่งั้นหรือไม่งั้นเราก็หมอบหมอบไปก็ได้ หมอบเลยก็ได้อ่ามีมีอีกที่นึงที่ผมสอนก็คือทริคเวลาหมอบแล้วก็ลุกขึ้นมายิงไวๆนะคือ เนี่ยเดี๋ยวนะถ้าปกติเราจะนอนอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยไอ้ลุกช้าใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆยืน ทริคนี้ก็คือ กดนอนแล้วกด กดกระโดดกระสับปืนไวๆครับมันจะนี่เห็นไหม มันจะลุกไวมาก มันจะลุกไวมากเลยครับ โอ้ยลุงจะตายแล้วครับวงสามแล้ว วงสามแล้วครับลุงจะตายแล้ว ลุงจะไงดูใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลุงทำให้ดูใหม่นี่เนี่ยเห็นไหมลุกไวมากเลย น้องๆบางคนอาจจะรู้แล้วนะแต่บางคนที่ไม่รู้ก็เป็นประโยชน์เนาะ ลุงจะ เนี่ยอยู่ตรงนี้เราสามารถไปตรงหัวก็ได้ลุงจะยิงมาให้ดูเนาะ นี่จับไปไว้พี่อู นี่โอ้โหสูงจังเลย อ๋อมาเต้นบนนี้ก็ได้เยี่ยวเยี่ยว โอเคเดี๋ยวไปดูจุดใหม่กันเนาะเลย ต้องมีปืนนะต้องมีปืน
เนี่ยลงกันเนี่ยใต้ลงกันเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย ตรงลงกัน แอบตรงนี้เลย <laughs> โอ้โหโคตรเนียนเลยอะตรงเนี้ย ตรงนี้อย่างเนียน ดักยิงได้เลย เนี่ยมาอยู่ตรงนี้อะสแนปยิงได้เลย อยู่ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ ตรงนี้โคตรเนียน
Okay.
ตรงนี้หนึ่งจุด
จังหวะนี้อยู่ที่จุดรวมพลนะฮะ จุดรวมพลเดี๋ยวดูนะฮะ จังหวะนี้จะมีศัตรูวิ่งมาเนาะ เราสามารถสแนปยิงได้ครับหลังกล่องนี่ฮะ สแนปยิงได้เลย จุดนี้เป็นจุดที่ถือว่าเป็นจุดซุ่มหรือว่าจุด ดักยิงที่ดีอีกจุดหนึ่งเลยนะฮะ น้องๆก็สามารถนำไปใช้กันได้เนาะ ตรงนี้จุดรวมพลครับผม
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะ นี่สายแอบสายแอบ มันโดดเข้าไปไม่ได้นะ ถือปืนไว้ ถือว่าเนียนพอสมควรนะ นี้ หนึ่งจุดนะ อ่า ได้อยู่ได้อยู่ตรงเนี้ย แต่งตัวให้เนียนๆหน่อยนะครับ แล้วก็นั่งตรงนี้
Okay.
ถือว่าเนียนพอสมควร <laughs> เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ จุดแอบของลุงทั้งหมดที่ลุงเอาลงให้เนาะ ลุงก็ได้ไปหามาให้ได้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว
Okay.
เล่นให้ชินกับแมปแผนที่ทะเลทรายสักพักหนึ่งเดี๋ยวถ้ามันมีจุดแอบตรงไหนดีๆ ลุงก็จะเอามาทำคลิปให้น้องๆดูกันนะครับ ส่วนน้องที่ขอให้ลุงรีวิว ไอ ดี หลัก ไอ ดี รอง แล้วก็ ไอ ดี เตียวไก่ของลุง เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับ ลุงจะทำรีวิวตัวละคร skin ปืนลงให้น้องๆดูนะฮะ วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆที่กดติดตาม
Okay.
กดแชร์ กด subscribe ให้ลุงด้วย ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Chegou a hora, solta o som.